เฮ้ยพี่ไนท์ มาได้ไงเนี่ย
ก็มาหามายนั่นแหละ
แต่นี่มันดึกแล้วนะ
ซื้อมาให้
ขอบคุณครับ มีอะไรเหรอครับ
ไม่สอบเสร็จเมื่อไหร่อ่ะ
อืม วันศุกร์ครับ วันศุกร์
งั้นระหว่างนี้พี่ขอมาหามายทุกวันได้ปะ พี่เหงาอ่ะ
ไม่ได้ว่าอะไรนี่ครับ
งี้ถือว่าอนุญาตแล้วนะ
อะไรอะพี่จ้องอยู่ได้
ขออนุญาตจับมือครับ
เชี่ยร้านนี้กาแฟโคตรอร่อย ฮะ เฮ้ย ที่ไหนปะวะ
เออว่ะเฮ้ยชิบหายแล้วของกูอยู่บนโต๊ะ
เดี๋ยว เดี๋ยวเพิ่ง เข้าไปขัดได้ที่ไหนล่ะ เออไปก่อนไปก่อนไปก่อน
ไม่เอา
ไปเถอะ